สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้ครับเรามีพระเครื่องนะครับเป็นรุ่นรวยพันล้านนะครับของหลวงปู่จือมาแบ่งปันครับ บอกเลยว่าเป็นหนึ่งรุ่นนะฮะที่ได้รับความนิยมและได้เป็นพระหลักแน่นอนครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะซึ่งเป็นพิมพ์หน้าเหมือนเหนือดวงเลยนะครับของหลวงปู่จือนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะฮะสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยครับสำหรับนี้นะฮะเรามีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับรุ่นนี้ราคานิดหนึ่ง นะครับนิดนึงแต่ความสวยพี่เอาไปส่องได้เลยนะครับผมรับประกันเลยว่ารุ่นนี้สวยจริงๆครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยครับสำหรับรุ่นรวยพันล้านครับนี่รายการนี้ฮะเลี่ยมกรอบมาจากวัดเลยฮะ นี่ฮะพี่ดูการเพ้นท์นะครับดูหน้าครับนะดูริ้วรอยครับ นี่ฮะรายการนี้เนื้อทองเหลืองซาตินนะฮะเลขโค้ดเบอร์สามแปดนะฮะเอกลักษณ์นะฮะตัวอักษรคมๆแบบนี้พี่นะครับนะฮะความสวยนี่ไม่เป็นรองใครแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะครับรายการนี้นะครับเลี่ยมกรอบนะฮะกันน้ำนะครับเลเซอร์นี่ฮะทองสูตรนี่ฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับเอาไปใช้ครับเรียกว่าน่าเรียกทองอิตาลีหรือเปล่าพี่นะนี่ฮะ นี่ฮะถามว่าลอกไหมลอกนะพี่นะแต่ระยะยาวนะครับนะระยะนานหน่อยครับตอนเลี่ยมกรอบกันน้ำมาให้แล้วด้วยนะครับเลี่ยมกรอบกันน้ำมาให้แล้วพี่นะพร้อมใช้ได้เลยนะครับสวยๆอย่างนี้รายการนี้เปิดแบ่งปันพี่น้องที่เจ็ดร้อยบาทนะครับองค์นี้เนื้อ เจ็ดร้อยบาทนะครับนะฮะสวยๆเลยเอาไปหกร้อยห้าสิบบาทครับขอหกร้อยห้าสิบบาทครับผมจะส่งให้ครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองครับโอ้โหนะพี่รู้อยู่นะเวลาส่องพระนะครับดูพระได้นะครับความคมจะเห็นแบบไม่ต้องส่องนะครับหรือเขาเรียกว่าสวยธรรมชาตินะฮะหรือพระสวยตาเปล่านี่ฮะรายการนี้นะครับเลขโค้ดเบอร์สามเจ็ดนะครับ นี่ฮะพระสวยๆนี่ฮะดูตาเปล่าไม่ต้องส่องก็สวยพี่นี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะ นะครับรายการนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับรุ่นรวยพันล้านนะครับ นะฮะ ราคานะบอกเลยว่านะคุ้มค่าพี่นะคุ้มค่าไม่ได้แพงจนเกินไปครับนี่ฮะพระหลักนะฮะ นี่ฮะรายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามครับรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนี่ฮะ กระไหลทองด้านนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งสามนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งสามครับรายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการนี้ลงยันจีวรสามร้อยบาทนะครับนี่ฮะต่อโค้ดหัวเสือครับนะรายการที่สามนะครับสามร้อยบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สี่ครับรายการที่สี่แบ็คโรเดียมลายนาคนะครับเลข code number หมายเลขสี่ตัวเดียวฮะ เลข code number หมายเลขสี่ตัวเดียวครับนี่ฮะหน้าคมๆแบบนี้พี่นี่ครับหน้าคมๆแบบนี้รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทถูกใจปิดกันเข้ามาได้ครับรายการที่สาม ต่อมาฮะรายการที่สี่รายการนี้เป็นเนื้อตะปูสังขวานอนโหพี่นะครับแค่ชมนี่เขาเจดีก็สวยนะโค้ดเจดีคมชัดเนี่ยโค้ดวัดคมชัดนะตอปอชัดเจนเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองเนื้อตะปูสังขวานอนนะครับพี่หน้าคมๆนะฮะผิวคลาสสิกแบบนี้นะฮะตอกโค้ดนัชชาลิติตอกโค้ดนโมพุทธายะนี่ฮะ นี่ฮะตอกโค้ดที่สวยเลยนะ นี่ฮะรายการนี้นะรายการนี้แบ่งปันนะฮะพี่น้องที่สามร้อยนะฮะสามร้อยบาทนะฮะพี่ดูความสวยความคมชัดนะครับผมขออนุญาตถ่ายรูปแล้วกันครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะสวยกันเลยทีเดียวครับรายการที่ห้าครับ ต่อมารายการที่หกครับรายการที่หกรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารลงยาเหลืองเลขค้นเบอร์สองสองด้านหลังผิวรุ้ง นะครับผิวยังสวยเลยพี่ด้านหลังนี่ครับนี่ นี่ฮะ สวยจริงๆพี่เนี่ยโคตรสาลานี่ฮะโอ้โหผิวแบบสุดจริงนะฮะผิวนี้ นี่ฮะ รายการนี้สามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะฮะรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับนะพระสวยๆดูสบายตานะครับพี่นะดูสบายตารายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดเนื้อทองเหลืองซาตินนะครับเนื้อทองเหลืองซาตินนะฮะลงยาแดงนะครับ ในลงยาน้ำเงินนะครับนี่รายการนี้เอาไปฮะ สามร้อยบาทนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ส่วนมารายการที่แปดครับรายการที่แปดเป็นเนื้อสัตตะโลหะครับ รายการที่แปดเป็นเนื้อสัตตะโลหะลงยาเขียวเหนียวซับครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามด้วยโอ้โหเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามตัวเดียวหลักเดียวนะครับเนื้อสตะโลหะรายการนี้สามร้อยบาทพี่นะฮะรายการที่เก้า สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบครับ รายการที่สิบเนี่ยเรียกว่าไข่มุกชัยภูมิเลยก็ว่าได้เลขโค้ดเบอร์สามศูนย์ลงยาขาวนี่ฮะสวยๆอย่างนี้พี่นี่ รายการนี้ฮะเอาไปสองร้อยแปดสิบบาทนะครับสองร้อยแปดสิบบาทนะพี่รายการที่สิบนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบเอ็ดครับ นี่พี่ทำไม่ได้ เจ็ดแปดเก้าเนาะต่อมารายการที่สิบเมื่อกี้เก้านะพี่โทษทีฮะเมื่อกี้เก้านะครับรายการนี้รายการที่สิบรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนผิวรุ้งเลขโค้ดเบอร์สองแปดครับรายการนี้สองร้อยแปดสิบบาทเท่ากันฮะรายการนี้สองร้อยแปดสิบบาทเท่ากันฮะถ้าใครยกคู่เอาไปฮะอันนี้ชนวนปกติอันนี้ชนวนผิวรุ้งยกคู่ผมขอห้าร้อย นะฮะยกคู่ผมขอห้าร้อยเลยสวยๆอย่างนี้พี่นะครับห้ามพลาดครับรายการที่เก้ากับรายการที่สิบนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดนะฮะผิวเงาเงาดุดเนื้อเงินเลยลงยาจีวรนี้สวยๆเลขโค้ดเบอร์แปดสี่เนื้อชุบเงิน นะฮะพ่นทรายครับเนื้อชุบเงินด้านนะครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการนี้เอาไปสามร้อยบาทครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับพี่ชายนะครับสวยๆเลยนะครับสามร้อยบาทนะฮะยกคู่ผมให้ห้าร้อยห้าสิบ ยกคู่ผมให้ห้าร้อยห้าสิบครับผมจัดให้นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสองโอ้โหผิวลุ่งลุ้งลงยาแดงฝั่งพลอยหรือฝั่งเพชรนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งผิวยังสวยฮะรายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสองรายการนี้สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามเนื้อทองแดงผิวไฟต่อโค้ดหัวเสือรายการนี้เอาไปที่สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้ไปที่สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบสามครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับรายการนี้เป็น สาม เค ครับ นี่ฮะ เลข code number พี่หมายเลขหนึ่งสี่รายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทครับนี่ฮะรายการแบ็คโรเดียมทองหน้าครับนะรายการนี้นะฮะรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่สิบห้าครับเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับเลข code number หนึ่งหนึ่งรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทแล้วกันรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องสามร้อยบาทแล้วกันครับสำหรับลงยาดำครับรายการที่สิบห้านะครับ ต่อมารายการที่สิบหกครับรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมลายทองนะครับแบ็คโรเดียมลายทองเลข code number สองหลักสองสามเลข code number สองหลักสองสามหน้าคมๆนี้ที่ไม่อยากแกะซีลนะครับอยากให้อยู่พื้นเดิมครับงานชุบนี่ฮะอย่างสวยๆอย่างนี้รายการนี้ขอแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทเอาไปบูชาได้เลยสามร้อยห้าสิบบาทเอาไปบูชาได้เลยครับรายการที่สิบหกนะฮะต่อมาเป็นรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเนื้อสัตตะโลหะเลข code number สองเจ็ดนะฮะรวมกันที่เก้าพี่รายการนี้เอาไปสองร้อยแปดสิบนะฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทครับรายการที่ สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดครับ รายการที่สิบแปดเป็นเนื้อทองแดงมันปูเลข code number หนึ่งศูนย์หกนะฮะรายการนี้หน้ากากเพ้นเสมือนจริงหน้าคมๆแบบนี้เลยพี่หน้าคมๆสวยๆแบบนี้เลยพี่รายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทผมจัดส่งให้ฟรีฮะสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีครับรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการที่สิบเก้ารายการที่สิบเก้าอย่างเนื้อเงินครับนะรายการนี้เป็นเนื้อชุบเงินด้านนะฮะเนื้อชุบเงินด้านเลข code number หนึ่งสองแปดเลข code number หนึ่งสองแปดลงยาชมพูหน้ากากชุบทองครับรายการนี้หน้ากากชุบทองที่โคตรสวยนะฮะ นะครับรายการที่สิบเก้านะครับรายการนี้เอาไปพี่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบเก้า ต่อมารายการยี่สิบครับรายการนี้เป็นกระดูกช้างนะครับรายการนี้เป็นกระดูกช้างพี่เลข code number หนึ่งศูนย์หน้าคมๆครับกระดูกช้างหน้าคมๆอย่างนี้พี่เก็บได้เก็บเก็บได้เก็บรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทผมปิดให้เลยสามร้อยห้าสิบบาทผมปิดให้เลยครับสวยๆอย่างนี้พี่นี่ฮะ รายการนี้นะพี่นะนี่สวยๆครับรายการที่ยี่สิบครับนี่ฮะ ต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อชุบทองต่อกรรมการครับต่อกรรมการพิเศษเป็นรายการจองพี่เลขคนเบอร์สามหนึ่งรายการนี้เปิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาการยี่สิบสองครับเป็นเนื้อทองแดงต่อโคดเสือครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่สองร้อย ห้าสิบบาทครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบสามครับรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทต่อโค้ดเก้ารอบเลขโค้ดเบอร์สั่งสามศูนย์เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามศูนย์ครับ ต่อมากันยี่สิบสี่ครับรายการยี่สิบสี่นะฮะเป็นแจกทรานนะครับรายการนี้ขอสองร้อยบาทพอพี่รายการนี้ขอสองร้อยบาทพอพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่เก้านะครับ ต่อมาเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟรายการจองนะฮะต่อก็กรรมการเลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าศูนย์รายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสามเหรียญรายการยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับจะเป็นทองแดงนี้สามารถจับคู่ผมคิดเพียงแค่สี่ร้อยบาทได้ยกเว้นเหรียญแจกฐานนะครับองค์ละสองร้อยบาทนะฮะลดได้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทแจกฐานนะครับวันนี้ก็มีทั้งหมดนะมาแบ่งปันพี่น้องยี่สิบห้ารายการหากชอบใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ